เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ วันนี้ก็จะมาโซโล่ใน part ที่ ห้า นะครับ ของ Shadow Legacy นะครับ เดี๋ยวเกมวันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม โอเค รับก่อนอีกแล้วเหมือน part ที่แล้วเลย อื้อหือบอกเลยว่าเกลียดแบงค์ที่สุด สามด่านนี้เกลียดหมดเลยนะครับสำหรับผมนะ แต่ถามว่าเกลียดไหนมากสุดผมเกลียดแบงค์อะแบงค์ please no โอเค ได้คาเฟ่ปะไอเชี่ยได้แบงค์โอ้ไป โอ้ my god ชิปไก่ละ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบงค์นะครับ ก็พอเล่น เอ้ย ก็พอเล่นได้แหละนะครับ ลิ้นพันเลย ไอ้ด่านที่ไม่ชอบทีน แบนไปเลยแจ็คเกิลอ่ะ เพราะว่า roam ได้เปรียบอยู่ครับ ด่านนี้ ถ้าไม่มีตัว track ตีน ผมว่าเขาแบนมอนตี้ป่ะ หรือว่าจะอาจจะเล่นก็ได้ครับ นั่นไง เดี๋ยวผมจะลองเดาฝั่งรับอีกรอบหนึ่ง ดูว่าผมจะแม่นว่า เพราะว่าฝั่งรับเขาแบนเมลูซี่ไหม เชื่อผมปะ บอกเลยว่าพนันก็ได้ เมลูซี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นไง คือแบบ เดาเก่งเกิน จริงๆมันเป็นสองตัวที่แบบแบนบ่อยอยู่แล้วนะครับ จริงๆไอโคเล่นได้นะ แบนแคทไหมอ่ะแคท ผมเล่นไอโคดีป่ะวะ หรือผมไปเล่นโลมดีวะ ผมว่าเล่นโลมก็ดีนะ จริงๆอ่ะ ผมจะเล่นวอลคิลี่โลมซะหน่อย แต่เขาเล่นชั้นบนครับ ได้อยู่ วอลคิลี่หยิบได้ทุกไซส์นะครับ สำสำหรับใครที่แบบว่าอยากดูการปากล้องนะ ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ สำหรับการปากล้องวอลคิลี่ในด่านแบงค์นะครับ ผมทำไว้หลายด่านอยู่ ไปดูได้ในช่องนะครับ ผมเล่นรีเฟกดีกว่า เป็นไรไม่รู้นะ วอลคิลี่ตัวเดียวผมจะชอบเล่นรีเฟกนะ เฉพาะวอลคิลี่นะครับ แล้วก็จะเล่นกิฟตั้งด้วย ตัวอื่นนี่จะเล่นกิฟสามเหลี่ยมทั้งนั้นนะ ผมงงเหมือนกัน ต้องไม่โดนโผล่มาตรงนี้แน่นอน อ่ะไม่มี ทีมเขา save โดนวะ ผมไม่เห็นโดนซักตัว ป้าติดเสาปะวะน่ะ ยิ่งตาติดหัวอยู่ด้วยนะครับ ดูดิ ติดอยู่ อ๋อมันเห็นกล้องผมว่ะ จบละ โอ้ยเรียบร้อยฟอสผม ไปหวันแบบเร็วรวด มาแล้วครับ ชีฟหายละ โอ้โห ผมยิงโดนอีกตัว แต่อีกตัวมายิงผม โอ้ my god ทำไมมันเล่นยากจังเลยวะ เพราะว่าเพื่อนเราโยกละ โอ้ยยังไม่โยกว่ะ ใจสู้เกิน อืม ในวาคิลี่มันก็รู้ทันอีก อะไรดีวะ เล่นลีเชียนแล้วกัน เพราะว่าลีเชียนมี หนึ่งจุดห้า นะครับ โคตรโกง ผมชอบมากเลย ทีมเราไปหวันเร็วเกินเมื่อกี้ ทีมเราทำไมมันสายลูกซองกันหมดเลยวะใช่ลูกซองปะวะ ใช่ โอ้ไม่ ทีมเขา save โดนกันดีมากอะโดน เล่นยากนะตอนนี้ เดี๋ยวนี้หนามลิเชียนมันเห็นง่ายเกิน เดี๋ยวเล่นฟอร์ครับ เดี๋ยวมันแบงเข้า เลนให้หมด ซีโร่ ซีโร่อีกแล้วหรือ นั่นไง โดนแล้ว จังหวะนี้เรียนฟอสคือแบบวัดใจสัตว์ มีกล้องบ้างไหมวะ ด็อกมันชุบตัวเองไม่ได้วะ โหเลือด บอกเลยว่าเลือดด็อกโคตร โอ้ my โอ้ my god แล้วกูคนเดียวอีกแล้ว ไม่ทะลุวะ โอ้ my god ผมเห็นหัวเขาแล้วเมื่อกี้ แต่ยิงไม่ทะลุวะ โดนซ้อนเยอะกันมันล้มคนหนึ่งนั่นน่ะ ผมว่าข้างล่างเหอะเพื่อนๆ เออ นี่มิล่า หลังกระจกได้อยู่ครับ โอ้โหทาซันก้า ตายแล้วทีมกู <coughs> จามไปหนึ่งที สวยๆ โอเค เดี๋ยวนี้มิล่าไม่มี ซี โฟ หรือว่าผมหยิบมาผิด เป็น setting ใหม่ป่าวะ หยิบ proximity alarm มาเฉย โอเค แล้วก็ตรงนี้ ไม่ดีกว่า เอาแบบ ตรงนี้เลย โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ไม่มีใครดู ผมว่าเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์แม่งมาละ สาม สอง หนึ่ง โอ้ โอ้ ไทชา ทาซันก้าผมคิวได้ว่ะ ไม่มีเลนฟอร์หรอข้างหลังเนี่ย จะโดนทวิตมา เซิร์ฟเวอร์เงียบ เดี๋ยวผมว่ามันต้องเอาโดรนทวิตมาแอบหลอยกระจกเราแน่นอน ต้องระวังให้ดีอะ จงมาจะโดน เนี่ยมาละ อู้เกือบ เกือบ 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 ไปแล้วนะ เราไม่พีคหรอก แต่เพื่อนกูจะพีคก่อน นั่นแหละ สวยงาม <laughs> โอ้ my god ชิปหายละ
One injured.
My god ผมไม่มี ซี โฟ ว่ะ โดนเข้ามาแผ่นง่ายๆเลยครับ เกมนี้มันยับจังวะเนี่ย ไม่น่าไหวว่ะเกมเนี้ย ต้องดูเกมบุกของทีมเราครับ ทีมเราอาจจะบุกเก่งก็ได้ ใครจะรู้ หืม หยิบบิดมาแล้ว เป็นไง อากาศเปลี่ยนนะครับ ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ผมตอนนี้คือแบบ จามรัวๆ หูวิ่งเลยอะตอนนี้ ยังกระโดนแฟลต มันเล่นห้องล่างห้องบนวะ ล่างใช่ไหมเนี่ย แต่มันยังไม่เล่นฟอร์แฮตเลยนะ เสียงผมขึ้นจมูกอะทุกคน sorry ด้วยครับ โอ้ my god แบบ real time ห้องล่างแหละ แต่ไม่เล่นฟอนต์แฮน โอ้ my god มาละวิจิวเพิ่งมา ผมว่าผมแบงแล้วอาจจะได้ ไม่ได้ วิจิวเดิน เกือบ ความตายเนี่ย เอาแล้วไง โอเค เปิดแฮตไม่ได้ โอเค ตัวอยู่เพื่อน My god มันอยู่หน้าลิฟต์ตัวหนึ่งฮะ อยู่ข้างในนู่นเลย สโมกโล โอ้ my god ผมยิงสโมกไม่ตาย ลาสกายโล มันข้างหลังไม่ใช่เหรอเสียง เออได้อยู่ ยังได้อยู่ว่ะ อืม ถ้าไม่โลเนี่ยอาจจะเสร็จสโมกนะครับ ทำไมมันลำบากงี้วะ เราอาจจะ comeback ได้ก็ได้ครับตอนนี้ ต้องดูต้องดู ข้างล่างเหมือนเดิมแน่เลย ห้องล่างครับ ตอนนี้มันเลนฟอนต์แฮดไว้ครับ <laughs> ลายที่เรามันเลนช้าผมใช้ timing แบบ ตอนมันเลนกระโดดเข้าไปนะครับ อีล่า อีล่าอยู่ open นะ ไปไหนแล้ววะ ข้างบนปะ เราไม่มี heartbeat จริงเหรอ ผมว่ามันขึ้นไปข้างบนตัวหนึ่ง จากเสียงแล้ว ผมอาจจะดักได้ตัวนึง โดนยิงตีนแตกหมด เอาตายละ โอเค มัน เล่นโดนอย่างเดียว หลังกระจกมิล่าตัวหนึ่ง โอเค ได้อยู่ครับ ทีมเราบุกโหดนี่หว่า อืมอืมบอกเลยว่ายัด ยัด ได้อยู่ครับ ได้อยู่ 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 จะ comeback หรือเปล่า ตอนนี้ เขาต้องย้ายไปห้องบนแน่วะ ห้องบนป่ะ ตอนนี้ผมรู้สึกเงียบๆนะ เพราะเพื่อนร่วมทีมอาจจะมาเป็นตี้ครับ อะไรวะห้องล่างอีกแล้ว เขาเล่นแบบสามตาติดป่ะ รอบนี้ผมจะลองไปเข้ามุงครับ ลองดู แล้วก็ต้องระวังโดน spawn peek ด้วยนะครับ ใครพังแฮดวะ ใครพังแฮดวะ เออ อ๋อ น่าจะเพื่อน อุ้ย โอ้ จี on hash โดนแฟงเฉย โคตรใกล้ โอ้ my god กำลังจะรอเข้าเลย โอ้ ไม่โดน headshot เอ้ย ได้อยู่ เพื่อนเราได้อยู่ บอกเลยว่าก็มาดิครับโปรนิ่งอยู่ วิจิออนแฮช มันอยู่หลังโต๊ะเลยนี่หว่า โอ้ nice on blue on blue you can plant last one blue fuse blue on blue <laughs> คือแบบว่ากันให้เพื่อนอย่างนี้เลยวะ มาดิครับ มาดิครับ Oh my god ทีมเรามันบุกโหดจริงๆ <laughs> เล่นสายโล่อะได้ผลเฉยครับ โอ้ดูดิ Let's go มาฮะตีเสมอ มาดูว่าแต่ เกมนี้มันเป็นไรฝั่งกันกันไม่เคยอยู่เลย มันเป็นไรฮะ โอเคเพื่อนเอาข้างล่างกันเรา เพราะว่าเราไปโลมได้อยู่ครับ รอบนี้ผมจะหยิบคาเวล่าแล้ว เราไปโลมกันครับ โอเคขึ้นไปเลย จริงๆคาเวล่านี่เราไม่ต้องรีบเผยตัวก็ได้นะ แบบโผล่มาคือสปายมันฟักเกอร์แล้วก็ interrogation บางทีเขาเห็นเขาสปอตเราก่อนเนี่ย เขาก็จะแบบระวังตัวหน่อยนะครับ เอออะไรประมาณนั้น เฮ้ย เฮ้ย อืม เดี๋ยวผมมาซ่อนตรงนี้เลย ไม่มีใครรู้แน่นอน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น เอาตัวนี้ นี่ไง มาแล้ว มันจะมีใครเข้าตรงนี้ป่าวะ อาจจะมีครับ โอ้ my god เฮ้ย ฮัลโหล โอ้ ผมต้องกลับแล้วอ่ะ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยแบบเร็วรวด เขาได้ยินเสียงแน่เลย ไซส์แตกไวสัสๆ ไม่มีใครกันอยู่เลยวะตอนเนี้ย ทีมมันกันก็ไม่อยู่นะ ทีมเราหยิบโล่มาอีกอะคือจะเอาโลมก่อนให้ได้ ผมกำลังจะแบบดักรอนแบบโลมสบายๆหน่อยตอนนี้ เพื่อนตายหมดเลย ตรงนี้เหมือนมันจะเล่นบนเลย ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะเซฟโดรนไว้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้ครับ แล้วดูว่ามีใครมันเนียนแถวนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีใครเนียนนะ เราห้อยเล่นได้สบายแล้ว โอ้โห มีแท็บฟอร์ส มีแคปขั้น เอาให้ครบ ครับ เย็ดเช่ รันเอาด้วย โหดเกินทีมเนี้ยโอเค มาแบบได้ฟรีตัวนึงเออ บอมอยู่กับเราครับ เราไปห้อยแผ่นดีกว่า เพื่อนน่าจะรอเข้าไซต์แล้วตอนนี้ โอ้วัด ติดแท็บฟอร์ส <laughs> ต้องโดดไปช่วยกันจ้าละวัน Dude, I'm so sorry. ผมไปฆ่าเพื่อนตาย The fuck bitch.
프로스트 엘베.
อ๋อ fuck โคตรโลเลยด็อก ผมไปกลายเป็นผมไปยิงเพื่อนตาย no way เจ็บมากด็อกอะบอกเลย ติดแท็บไหม ไม่ติด Trap on trap. เอาวะ โอ้ fuck up guys ผมไม่ได้ดูเลือดบั๊กด้วยเมื่อกี้อ๋อกลายเป็นผมไปทีมเคตัวเอง บ้าเอ้ย แพ้เพราะกูเลยปะเนี่ย ห้องโกด้วย My God โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ก็โอ้โห พลาด ถือว่าพลาดเลยสำหรับแมตช์นี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์การ solo rank แบบนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับผม
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.